นี้เนื้อหาดีมากครับ
ค่ะ
ใส่ในทุกโอกาส รีบเข้าไปฟังนะฮะผู้สาวอายจริงคืออย่างที่ช่อง YouTube แอนอรดี Official
แล้วก็ฟังได้ตลอด
ครับ
บ่ได้จำเป็นต้องมีเทศกาล ผลงานเพลงนี้ เวลาเฮาเมื่อยเฮาล้าเนาะ หันมามองคนข้างๆ ยังมีสามียังมีแฟน ยังมีครอบครัวที่อยู่ข้างๆนี่ก็ถือว่าโชคดีค่ะ ยังมีคนที่ฮักเฮาคอย support คอยให้กำลังแรงใจ ผลงานเพลงนี้ฟังแล้วให้มันให้มันยังนึกถึงในมื้อที่เฮาสู้เฮาสร้างมานำกันนะคะ
แมนครับ
ค่ะ
โมเมนต์ว่าไปเจอสิ่งแวดล้อมข้างนอกไปสู่กับงานแล้วมาผิดกันกับคนอยู่เฮือนเองโมเมน
แม่ ข่อยบ่เคยผิดกันกับผัวเด้อข่อยสมัครอยู่ชมรมอีแม่แล้วนี่ชมรมบ่ย้านผัวนี่
ไทยบ้านไหนเนาะเนาะชมรมบยานผัว
บ่ย้านผัวจังไดคือเคียมแถบ่ลูกฮอดขึ้นเต้นได้เดี๋ยวนี้โอ้ยอีแม่ก็
อีกหนึ่งผลงานเพลงดีๆนะฮะเป็นผลงานคู่เพลงคู่ของบอยกับแอนเป็นเพลงแรกที่ได้มีโอกาสห้องแต่เมื่อนี้ขอกำลังใจจากพี่น้องนาเวทีหยิบโทรศัพท์ออกมาและซอยเปิดแฟลชได้ป่ะครับ
มอดใส่ซ้าย มอด ใส่อีกฝั่งหนึ่ง ดอกไม้ใส่อีกฝั่งหนึ่ง สองคนนี้คือว่าใส่ทางขวาสั่น
ขอพลังบวกจากม่วงสามสิบแน่เปิดแฟลชโทรศัพท์แล้วยกขึ้นสูงๆนะฮะขอพลังบวกเดี๋ยววันนี้มีไลฟ์สดด้วยนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งทั่วโลกว่าพี่น้องม่วงสามสิบมีแต่ความสุขและก็มีพลังบวกนะฮะหน้าเวทีผู้ใดเปิดแฟลชผู้ใดมีแฟลชในมือมืออื่นเนี่ยถือเลขสามโตเด้อสาธุผู้ใดบ่มีแฟลชอยู่ในมือให้ผิดกันกับผัวเด้อสาธุผลงานเพลงนี้ครับ
ตกมาแต่เรียงนี่ได้เดี๋ยวนี้